ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของแปลงทดลองปลูกไผ่บงหวานนะครับผม อันนี้เป็นไผ่บงหวานเบอร์3นะครับที่ปลูกไว้นะครับ อายุได้ประมาณ 6 เดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็มีการแทงหน่อออกใบมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม อันนี้ก็แทงหน่อมาได้เยอะแล้วนะครับ ก็มีอยู่ที่ประมาณ ที่ขึ้นมานี่ประมาณ 3 ลำแล้วนะครับนี่ที่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าลำจะไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลย นี่ดูด้านล่างก่อน นี่ครับ ลำจะไม่ใหญ่นะครับ นี่ลำจะเล็กๆครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ บางลำที่ออกมาใหม่หลังเขาก็จะประมาณนิ้วชี้นะครับลำที่ออกมาก่อนนั้นก็จะประมาณนิ้วก้อยนะครับ นี่ มีด้วยกันทั้งหมด3ลำนะครับ ตัวนี้ลำไม่ใหญ่นะครับ แต่ต้นแม่ก็แข็งแรงสมบูรณ์อยู่นะครับ จากที่ผมมองนะครับว่าทำไมมัน ลำถึงไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ความสูงจะสูงแค่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณเมตร อย่างต้นเล็กสุดนี่เมตรเดียว ต้นใหญ่สุดก็ประมาณเมตร50เซนนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมมองเลยก็คือในเรื่องของการรับแสงนะครับ ถ้ามาดูใกล้ๆแล้วเนี่ย บริเวณตรงนี้ที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างก็จริงนะครับ แต่ว่าด้านข้างๆนี่ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ ด้านนี้อีกใบกล้วยนะครับ นี่ดูด้านบนครับ นี่ ด้านบนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะอับแสงนะครับ นี่ อับแสงมากๆเลยนะครับ ก็คือแสงแดดเนี่ยส่องถึงมาเนี่ยน้อยมาก วันวันหนึ่งอาจจะได้รับเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ อาจจะไม่ถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยมองว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันเลย ได้น้อยนะครับ การเจริญเติบโตมันก็คือได้น้อยก็คือมันมีแสงน้อยทำให้มันปรุงอาหารเนี่ยได้น้อยนะครับ มันจึงมีสารอาหารเนี่ยส่งไปเลี้ยงต้นได้น้อย ทำให้ลำต้นหรือว่าลักษณะกิ่งก้านใบเนี่ย มันไม่ค่อยเติบโตเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ที่ผมมองไว้นะครับ ดังนั้น แสงแดดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในเรื่องของการปลูกไผ่นะครับ เพราะไผ่เนี่ยเป็นพืชกลางแจ้งที่ต้องการแสงแดดมาสังเคราะห์แสงปรุงอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้มาดูบริเวณต้นด้านนอกกันนะครับ ต้นด้านนอกนี่ อันนี้ก็จะขยับมาหน่อยนะครับ นี่ด้านนอกตรงนี้ อันนี้ก็จะได้รับแสงแดดค่อนข้างที่จะเต็มที่หน่อยนะครับ ดู อันนี้เป็นแค่หนอนะครับนี่ หน่อที่แทงขึ้นมาเนี่ยสูงประมาณ 2 เมตรแล้วนะครับ อันนี้ขนาดใบยังไม่กลางสักใบเลยนะครับ นี่ แทงออกมาเลยนะครับ ปลูกด้วยกันพื้นที่เดียวกัน การให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่รับแสงต่างกัน ก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไผ่เป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ขนาดลำเล็กๆนะครับนี่ แทงขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ใบยังไม่กลางเลยนะครับ ดังนั้นจึงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ จุดที่ปลูกต้องมีแสงแดดเพียงพอให้กับต้นไผ่สังเคราะห์แสงในการสร้างอาหารด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ